เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
อย่าอยู่ให้อ้ำเดี๋ยวอ้ำกินนะ
อุ้ย
แหม นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาแล้ว
เชิญค่ะ
ตายแล้ว เอาสิ นะคะชอบมากเลยพาก็เคยคุยกับลูกโป่งกับพี่จีนเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่ามี ชายหนุ่มมาประกวด JLP The Ladies Voice เราไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอเพลงพัด ขึ้นมาหูยิ้มทุกคนใส่สูทมาเลยอะยังไง <laughs> ชอบชอบนะคะชอบน่ารักดีแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเป็นพัดแนะนำนะต่อไปถ้าเอาเพลงนี้ไปร้องนี่ก็เปลี่ยนก็ได้เนาะเปลี่ยนคำอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าสำหรับ วันนี้โอ ร้องเพลง เรนผู้หญิงเลยอะ เท่มากแล้วถึงด้วย ถ้าให้เราเสริมนะเราก็จะบอกว่าให้ไปฝึกสิ่งนี้เอาให้แข็งแรงเลยนะเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่า ถึงอะถึงอะแต่ว่ามันยังแข็งแรงได้อีกแล้วมันจะแบบ มาแบบอดทนไม่พอแล้วไม่พอแล้วไม่พอมันจะออกมาจริงๆมาแบบถึงนู่นเลยสุดทางเลยนะคะแล้วก็ มีนิดนึงเอ่อ ฮุกสุดท้ายหลังจากจบเข้าเข้ามาหลังจากโซโล่ต้องเคาะด้วยนะคะเพราะว่าพัดเองก็ต้องเคาะทุกครั้งเหมือนกันไม่งั้นก็จะหัวทิ่มหัวตามอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะก็ระวังนิดนึงแต่ว่า ชอบเก๋อะเลิศจังเลยอะพี่ผมนะ นอกหน้าเหลือเกิน
นอกหน้าไม่ใช่งอกข้างหน้าให้มันนอนแล้วพี่ นะคะก็ที่จริงน้องเขาบอกว่า ผู้หญิงทุกคนก็ก็ถึงนะพี่เพราะว่าน้องก็วางเสียงเป็นผู้หญิงอะ ใช่ไหม แต่ก็ถือว่าเก่งนะคะที่สามารถที่จะเออมีการแบบว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าเราสามารถที่จะร้องในเรนจ์เสียงของผู้หญิงได้อันนี้ก็คือต้องยกความดีความงามจุดนี้ให้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการแบบว่าบิดโน้ตดีไซน์แบบใหม่นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยไม่มั่นใจเลยมองหน้าผมค่ะมองตานะคะผมพูดอยู่อ่าเราไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ดูแบบสิ่งที่ทำมาเนี่ยเราซ้อมมาอย่างเต็มที่แล้ว ดูรู้เลยว่าซ้อมมาฝึกมาอย่างหนักแต่ว่า ไม่ไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่เราทำออกมาเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราซ้อมมาแล้วก็ปล่อยออกมาให้มันเต็มที่คนดูก็จะได้ไม่รู้สึกว่า เหมือนแบบเอ๊ะยังไงตกลงจะยังไงกันแน่นะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็ระหว่างที่เราพูดอยู่นี่เขาก็คิดในใจว่าเออพอหรือยังอยากจะกลับเข้าไปเหลือเกินถอนหายใจไม่รู้กี่ครั้งนะคะเขาไม่ต้องกลัวอะไรนะคะเพราะจริงๆแล้วทุกอย่างน่าทุกอย่างดีหมดเลยทุกอย่างโอเคหมดเสียงก็ดี บุคลิกก็ดีชุดก็เท่คือดูดีทุกอย่างเลยแต่มันติดที่เราแค่นั้นเองที่มันยังกลัวทุกอย่างคือไม่ต้องกลัวอะไรหรอกค่ะคนข้างๆเนี่ยคือเขาจะมาฆ่าคุณนั่นแหละ นะคะไม่ต้องกลัวเลยทั้งสิ้นล้อเล่นล้อเล่นเขามาเชียร์นะคะก็ เสริมนิดนึงละกันจากตรงที่พัชชานะคะคือเข้าใจว่าตื่นเต้นมากเป็นธรรมดาในเมื่อจังหวะวันนี้เราอาจจะไม่พร้อมที่จะควบคุมมันความตื่นเต้นแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือเทคนิคที่เราเตรียมมาเราสามารถทอนมันได้เพื่อที่มันจะไม่ปริ้นมันจะไม่พาเราหัวเพราะว่าเวลาเราตื่นเต้นอ่ะบางทีเราคิดโน้ตมาสิบโน้ตเนี้ย เราเราจะทำเกินตลอดเราจะกลายเป็นยี่สิบหรือโน้ตตัวนี้มันจะกลายเป็นตัวสูงหรืออะไรเงี้ยคือมันจะเพี้ยนไปหมดเพราะนั้นเวลาตื่นเต้นระวังถ้าเลือกได้ร้องเพลงไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะเพลงเพลงก็คือเหมือนเครื่องบินอ่ะ อ๋อร้องแบบธรรมดานะคะร้องแบบธรรมดาไม่ใส่เทคนิคอะไรมากนะคะก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะขอบคุณมากเลย
อ่ะนะครับเป็นคำแนะนำดีๆนะครับจากทั้งสามศิลปิน The Ladies Voice ของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยว
น้องโอไปนั่งรอพี่อ้ำข้างหลังก่อน
นั่น